เป็น ทางเข้าปาวาละเจดีย์ สถานที่ <coughs> ปลงอายุสังขาร ของพุทธเจ้า เป็นสถานที่ สำคัญ แล้วก็เป็นสถานที่เก็บพระบรมสารีริกธาตุ นี่ การถูกแบ่ง มาเป็น8หัวเมือง แบ่งมาเก็บไว้ที่ ปาวาละเจดีย์นี้ วันนี้ก็ พระบรมสารีริกธาตุก็นำไปเก็บไว้ที่ พิพิธภัณฑ์ที่เมืองปัตตนะ เป็น ที่ เรามาระลึกถึงตอนนั้น ส่วน ทาง นู้ก็เป็น สถูปเจดีย์ที่เขาจะทำใหม่ ไม่เสร็จ <coughs> เอ้ยเอ้ย ดอกไม้ทำสวยดี เจดีย์ ชาวพุทธได้มา
สัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์ ภควาติ
หลวงพ่อเอาไปอยู่ร่มๆเหรอครับ ช่วยกันช่วยกัน
โอเคโอเค
โอเคครับ
โอเคโอเค
พอละพอละ
โอเคโอเค
ปฏิปันโนภควโตสาวก เผยแผ่ หลักธรรมคำสอนหลังจากที่พระองค์ได้ตรัสรู้มา
นั่งครับ
ครบถ้วน
อีก5 ชั่วโมงนะ
45 พรรษา พรรษาสุดท้ายพระองค์จึงปลงสังขาร
เอาไม่เป็นไรโยมช้าก็อาตมาก็จะพาตัดไปตาม
จากออก พรรษาที่เวฬุวคามมาปลงสังขาร
เมื่อกี้ก็เกือบโดนตัดไปแล้วก็ตัดไปแล้วนะ
แม้พระอานนท์จะทราบความแต่ก็สายไปแล้วด้วยสัจวาจาพระองค์ตรัสแล้ว
อุตส่าห์ใจดี ตัดไปแล้วอาจารย์วิชิตก็มาไหว้
คำไหนคำนั้นก็ตามไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้
ขอร้อง ครับด้านหน้าของเราเป็นที่สถูปเป็นที่
พระอานนท์พยายามทูลขอ ให้พระองค์
ปาวา
เลิกล้มว่าพระองค์บอกว่าจะอยู่ด้วยอิทธิบาทสี่เป็นหมื่นปีก็อยู่ได้
ละเจดีย์ เป็นสถานที่ ปรินิพพานสถานที่ปลงอายุสังขารของพระเจ้า
แต่ได้รับคำ อาราธนา จากวัสตีมารพยามารแล้ว
ที่ ไปทางขวามือนี่ให้โยมออกกำลังกายคอ
เราจะปลงสังขารจึงปลงสังขารที่นี้ท่านทั้งหลายเดินทางมาถึง
ประมาณ 8 กิโล จะเป็นที่
ด้วยศรัทธาวิริยะอุตสาหะ
เวลุวคาม
บางวัน
เวลุคาม
เป็นเล็กผสมน้อย
เวลุคาม
ธาตุขันธ์ไม่เอื้ออำนวยก็ยังมีศรัทธามา
เวลุคามก็คือเป็นสถานที่จำพรรษาที่ 45
ขอจงเป็นอานิสงส์จงเป็นบุญเป็นบารมี
ห่างจากนี้ไป
สังขารทั้งหลายทั้งปวงแม้เราจะเวียนว่ายตายเกิดยังไม่สิ้นอาสวะ
8 กิโล 45 พรรษาที่ 1อยู่ที่พาราณสี 2 3 47 และ 20 อยู่ที่ราชคฤห์พรรษาที่ 5 ที่เรามาเมื่อกี้เนี่ย
จะเกิดในภพใดชาติใดชั้นใด ภพไหนก็ขอให้ทันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหากไม่ทันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ทันพระอริยสาวกพระอรหันตเจ้า
พรรษาที่ 7อยู่ที่ดาวดึงส์พรรษาที่ 8อยู่ที่ วัดโคสิตารามพรรษาที่10 อยู่ที่
หากไม่ทันพระอรหันตสาวกทันไม่ทันพระปัจเจกพุทธเจ้าให้ทันคำสอนของพระพุทธศาสนาที่เป็นสัมมาทิฏฐิ
ระฆังโคสิตารามพรรษาที่ 11 อยู่ที่ปาลีเลยกะ 21 ถึง 44อยู่ที่ แคว้นมคธ
เพื่อจรรโลงชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองสมบูรณ์
ที่เชตวัน 19พรรษาและบุพารามอีก6 พรรษา
ด้วยสัมมาทิฏฐินั้น
พรรษาที่45ก็อยู่ที่
สมบูรณ์พูนผลในมนุษย์สมบัติ
ลูก พรรษาสุดท้าย
นำมนุษย์สมบัติที่เป็นสัมมาทิฏฐิใช้ไปในทางที่ถูกในการให้ทานรักษาศีลภาวนา
จากนั้นก็ หลังจากที่พระองค์นั้นได้ ออกพรรษาแล้วก็
เจริญรุ่งเรืองไปถึงสวรรค์สมบัติจนกว่าจะได้ภาวนาปฏิบัติ
พรรษา ทำไมพระพุทธเจ้าจึงมาอยู่ตรงนี้โยมรู้ไหม
พระนิพพานสมบัติ สิ่งใดไม่เหลือวิสัยแล้วไซไม่ผิดศีลธรรมแล้วไซสิ่งนั้นที่ท่านทั้งหลายปรารถนา
เพราะว่า พระอนุรุทธะเนี่ย ท่านมาอยู่นี้ พระอนุรุทธะนี่เป็น
จงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงทุกประการเทอญ
น้องของมหานามะก็เป็นญาติของพระเจ้า เป็นผู้ที่คำว่าไม่มีไม่มี
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
คำว่าไม่มีไม่มีก็คือมีทุกอย่างอ่ะมีทุกอย่าง
พุทธังภควันตังอภิวาเท
ท่านไม่เคยกินข้าวเย็นไม่เคยฉันข้าวเย็น
มิ
ฉันแต่ข้าวร้อน
สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโน
คือท่านเป็นคน มัน
ภควโตสาวกสังโฆ
ร้อนเลยเหรอ
สังฆังนามามิ
ร้อนเลย คือท่านสมัยก่อนท่านเป็นคนหาฟืนขาย
ไป
แล้วก็ไปเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าก็เอาอาหารไปถวายแล้วก็ตั้งความปรารถนาว่าด้วยบุญที่ข้าพเจ้าวิ่งมาด้วยกำลังกายวิ่งมาด้วยกำลังใจข้าพเจ้าทำบุญ
บูรพาป่ามหาวันต่อ อย่าลืมรองเท้านะไม่ใช่ปลงสังขารแล้วทิ้งรองเท้าเลยล่ะ เอารองเท้ามาด้วย
ขอความขัดสนอย่าได้มีข้าพเจ้าคำว่าไม่มีอย่าได้มีข้าพเจ้า เกิดขึ้นมาแล้วมีทุกอย่าง พอไปเล่นหมากฮอตกันหมากขุกกันเนี่ยเอาขนมไปเล่นครับแพ้ อนุรุทธะแพ้ส่งคนใช้ไปเอาขนมมา
เดี๋ยวลืมใครเผื่อจะถ่ายรูปนะคะเห็นว่าถ่ายรูปเป็นการของส่วนตัวไม่ถ่ายรูปหมู่แล้วนะ
ขนมบอกว่าขนมไม่มี อนุรุทธะบอกว่านั่นแหละขนมไม่มีมา
ถ่ายส่วนตัวอยากจะถ่ายรูปเพราะว่าบางท่านมาครั้งแรกหลาย
แม่ก็ไม่รู้ทำยังไงก็เลยเอาถาดทองคำ
ถ่ายรูปซะก่อน
สแตนเลสก็ไม่ได้นะครับ ถาดทองคำใบหนึ่งวางไว้แล้วอีกใบหนึ่งคว่ำไว้แล้วใส่เทินใส่ศีรษะไอ้คนใช้ไป เทวดาต้องเอาขนมทิพย์มาใส่ เสร็จแล้วก็ ท่านก็ได้กินขนมนะครับ โกรธให้แม่เลยว่าแม่ไม่เคยทำขนมไม่มีให้กิน ดังนั้นเวลาลูกอยากจะกินขนมไม่มีก็ไม่ยากแค่เอาถาดทองคำเนี่ย วางไว้แล้วปิดไว้ เปิดออกมานี่ไม่ใช่มาม่าแล้วไวๆเป็นขนมอร่อย เทวดาต้องเอามาใส่ครับเพราะว่าเป็นบุญบารมีของท่าน เป็นขนมทิพย์ แล้วก็ สามคนอนุรุทธะพระคุกิมปิละ ถามกันว่าข้าวมันเกิดที่ไหน พระคุบอกว่าเกิดในยุ้งในฉาง แล้วก็ มหานามะ อนุรุทธะพระคุเนี่ยครับกิมปิละเนี่ย กิมปิละบอกว่าเกิดในหม้อ อนุรุทธะบอกว่าเกิดในถาดทองคำบุญของคนนี่มันต่างกันต่างกันดังนั้นท่านเป็นผู้มีบุญมากนะครับ เสร็จแล้วพอมาอยู่นี้ท่านก็พระพุทธเจ้าก็มาอยู่มาอยู่ แล้วก็ มีสามเณรลูกศิษย์ท่านก็คือสามเณรสุมาณะสามเณร เสร็จแล้วก็ บรรเพ็ญเดือนสามพระพุทธเจ้าก็มาเนี่ย มาที่ปาวาเจดีย์ พระพุทธเจ้าทำเนรมิตหมายให้พระอานนท์เนี่ย นิมนต์พระพุทธเจ้าให้อยู่ถ้าพระอานนท์นิมิต อาราธนาเนี่ยพระพุทธเจ้าจะอยู่ได้120 ปี แต่พระอานนท์ก็ ไม่รู้ พระพุทธเจ้าทำทุกอย่างแล้วก็ไม่ได้ สุดท้ายก็เลยบอกให้พระอานนท์ไปนอนต้นไม้ต้นมะม่วง จนต้นม่วงตายเลย เสร็จแล้วเนี่ยพญามารก็โผล่ขึ้นมา พอพญามารโผล่ขึ้นมาอาราธนาให้พระเจ้าปรินิพพานนิพพาน ทั้งที่ต้นโพนั้นก็ อาราธนาแต่ว่าพระเจ้าไม่นั่น เหตุผลที่พระเจ้าปรินิพพานอายุสังขารที่ตรงนี้มีเหตุผล3 ประการ ใครตอบได้ให้ใบโพ ใบโพใบนี้นะโอ้ ตอบปัญหาไม่ได้แต่คอได้เนี่ย เสียใบโพไปหลายเล่มหลายใบแล้ว หนึ่ง พระพุทธศาสนามั่นคงศาสนาตั้งมั่น สองพุทธบริษัทปฏิบัติถูกต้อง สาม พุทธบริษัทสามารถที่ตอบปัญหาได้นี้เหตุผลที่พระเจ้าวาง ฉะนั้นเราเนี่ยอายุป่านนี้วางเถอะโยม วางเถอะ วางเถอะ แล้วก็ลืมด้วยนะ วางแล้วก็ลืม ต้องวางให้ลืมเลย ครับอันนั้นเนี่ยวัยเราเนี่ยต้องวางนะพระพุทธเจ้าก็ปล่อยวางครับ ประกาศเลยว่าตั้งแต่นี้ไป3 เดือนเราจะปรินิพพาน เราก็ต้องวางโยมเราตั้งสติไปเลยครับ80 ปีจะไปเลย ถ้าเลย80 ปีนี้เป็นกำไร ไม่ขาดทุน เห็นไหมอินเดียนะเขาใส่กำไรครับ อินเดียจึงเป็นคนที่ไม่ขาดทุน มีแต่กำไร ฉะนั้นเวลาที่เรา step ไปเนี่ยครับถ้าเราถึง เลย80นี่เป็นกำไรแล้ว เลยพระพุทธเจ้าไป แต่ถ้าเรา step ขึ้นมา70 70ต้นๆ70เนี่ย เราจะรู้ว่าเราจะเหลืออีกกี่ปี อีกกี่ปีเราจะทำอะไรไหม หรือจะนั่งขัดฟันปลอมเล่น ถ้าจะทำก็ต้องรีบทำ ถ้าเราคิดว่าการเกิดการดับของเรามีเราต้องรีบทำภายใน10 ปี20ภายใน10 ปี5 ปีเนี่ยเราต้องทำให้มัน เขาเรียกว่า หลับตาตาย ดีกว่าตายตาหลับ ดีกว่าขยับตาตาย คือตายแบบมีความสุข อาตมานี่เคยเทศ คนป่วยนะเฉพาะคนป่วย คนที่เขาป่วยเขา มันปล่อยวางไม่ได้โยมปล่อยวางไม่ได้ที่วัดไอ้ที่ โรงพยาบาลหลวงพ่อชนประทานอาตมาไปเทศ เป็นคนมะเร็งแต่ไม่ตายทีเสียหลายแสนหลายล้านแล้ว แต่ว่าอาตมามีข้อแม้ว่าถ้าอาตมาไปเทศแล้วเนี่ย ห้ามเล่นกฎหมายกับอาตมา เดี๋ยวจะหาว่าทำให้พ่อเขาตายไม่ได้ครับก็ข้อแม่ไว้ สุดท้าย ก็เลยไปเทศครับ ไม่ถึง5 นาทีครับ ตายจริง เขาก็ดีใจนะแต่ว่าอาตมาบอกไว้แล้วว่าห้ามเล่นกฎหมายกับอาตมาเพราะว่า มัน อยากให้ไปก็ไปเทศให้ได้ครับ แม้แต่บิณฑบาตเนี่ยโยม สายบิณฑบาตที่กรุงเทพเนี่ยอาตมาบิณฑบาต เขานอนไม่ได้ทั้งคืนอ่ะยายอาม่าไม่นอน กระสับกระส่ายดิ้นรนเรื่องคิดถึงลูกคิดถึงหลานเนี่ยทรัพย์สมบัติ ลูกสาวเขาก็บอกว่าอาจารย์เนี่ยอาม่า ไม่ได้นอนทั้งคืน อาตมาก็อุ้มบาตรไปเลยนะอุ้มบาตรเข้าไปในห้องเนี่ยอาม่าเลย แล้วก็ให้ เทศวันบ่ายวันแต่บ่ายสองไม่ได้ อุ้มบาตรเทศ ไม่ถึง3 นาทีครับอาม่ามือปลักลง อาตมาก็เลยออกมา บอกว่า อย่าเพิ่งไปรบกวนยายอาม่านะให้พักผ่อน ที่แท้ในอาม่าไปแล้ว กลัวเขาโวยวาย อาตมาต้องหนีก่อน ให้ถึงวัดก่อน พอไปถึงวัด เขาโทรมาอาจารย์อาม่าเสียแล้วมันเสียตั้งแต่โน้นแล้วกูไม่บอก ดังนั้นเนี่ยคือต้องรู้จักการปล่อยวางปล่อยวางแต่การปล่อยวางเนี่ยเราต้องทำ step ที่เราจะไปรับ ที่จะไปรับเนี่ยให้มันมาตรฐานไว้ครับ แต่ถ้าเราไม่ step ไว้เนี่ยเกิดมาเป็นอย่างที่เราเห็นโยมมันจะวุ่นวายนะ ขอได้ก็ได้นะขอไม่ได้นี่ก็ มันยังไงอยู่นะฉะนั้นเราต้องรักษา step ตรงนี้ไว้ การจะรักษา step ความเป็นมนุษย์ได้คือศีล ศีลเท่านั้นนะครับทานนี้ยังโอกาสพลาด ขาเป๋ได้ครับทานยังโอกาสตกนรกได้แต่ศีลเนี่ย ไม่มีตกนรกครับ ดังนั้นก็พยายามนะโยมทุกท่านก็รู้อยู่แล้วแหละแต่ว่าเรามารีไซเคิลเฉยๆมา ทบทวน เราก็จะเป็นผู้ไม่ประมาทพระพุทธเจ้าบอกว่าให้เราระลึกถึงความตายทุกลมหายใจ ลมหายใจ เมื่อเราระลึกถึงลมหายใจถึงความไม่ประมาทเนี่ยเราก็จะรีบเร่งทำ อย่าไปคิดว่าไม่เป็นไรหรอก กูยังไงก็ไม่ตายง่าย สุดท้ายกลับมา กินข้าวเล่นกับหลานหยอกกับหลาน เห็นไม้จิ้มฟันอยู่ข้าง เอามาจิ้มเล่น ไม้จิ้มฟันแทงเหงือกอ้าว เสือกตาย <laughs> มันไม่แน่มันไม่แน่ฉะนั้นก็เพื่อความไม่ประมาทพระพุทธเจ้าวางที่ตรงนี้นะครับ อันนั้นเราก็จะได้รู้ แล้วเหตุผลที่พระเจ้า ไปกุสินาราไปปรินิพพานที่กุสินาราก็มีสาม หาลานเพื่อจะมากินบ้าง <coughs> หนึ่งเพื่อแสดงสุทัศนสูตร สองเพื่อโปรดศิษย์คนสุดท้าย สามเพื่อแบ่งพระบรมสารีริกธาตุอย่างสามัคคีธรรม อยู่นี้ก็สาม อยู่หน้าก็สามงวดหน้า หนึ่งหนึ่ง เน่า <laughs> อดุลยังจ้องอยู่ ดังนั้นเนี่ย พูดถึงนะอดุลถ้าอดุลเนี่ย นั่งสมาธิสักหน่อยนะ มันจะแดงปั้งออกมาเลยครับ เอาจริง อาตมาเคยทำแล้ว มันจะปิ้งขึ้นมาเลยแล้วแม่นด้วยนะครับ แม่นด้วย ครับไม่มีผิดพลาดไม่มีผิดพลาด อาตมาเคยทำมาแล้วครับถือว่าใช้ได้ใช้ได้ ดังนั้นที่ตรงนี้ก็คือเป็นที่ ปลงอายุสังขารพระพุทธเจ้าก็ปลง แล้วทีนี้พอพระพุทธเจ้าบอกว่าหลังจากนี้ไป3 เดือนเราตถาคตเจ้าจะปรินิพพานแผ่นดินไหว พระนนท์วิ่งจากต้นม่วงเลยต้นมะม่วงวิ่งมา ทำไมถึงแผ่นดินไหวเกิดขึ้นสึนามิไหม บอกว่าไม่มี เหตุผลที่แผ่นดินไหวมีอยู่8 ประการ ลมเหนือน้ำ น้ำเหนือลม ผู้มีฤทธิ์บันดาล พระพุทธเจ้าจุติลงจากดาวดึงส์ จากดุสิต ในบรรดาสวรรค์นะครับ 7 ชั้นใช่ไหม 6 ชั้นเนี่ย 6 ชั้นเนี่ย แต่ของเรามี7นะ <laughs> ธรรมดามี6 ชั้น ชั้นที่น่าอยู่ที่สุด ผู้ที่มีบุญบารมีเนี่ย ต้องอยู่ชั้นดุสิต อยู่ในพระราชวัง ดุสิตครับ
ชื่อพระราชวัง
ไม่ใช่คือนั่นแหละคือตัว ไม่ใช่คือชั้นที่ ผู้มีบุญบารมีจะไปอยู่ได้ ส่วนดาวดึงส์เนี่ยโอ้โยม ถวายมาม่าก็ได้แล้ว แม้แต่นาง คนหนึ่งจะไปเอาดอกเห็นเดินทางไปเห็นดอกบวบเนี่ย เอาดอกบวบไปถวายพระมหากัสสปะ แกก็ดีใจก็เดินไป ร้องเพลงไปตามทุ่งไร่ทุ่งนาจามันตะตุ้มจามันตะตุ้มจา งูกัด พองูกัดแกทำไง ตาย ไม่ได้ทำยังไง พอตายแล้วมันเกิดมัน มีวิมานเหลืองอลามเหมือนกับดอกกุหลาบฉะนั้นไม่ต้องไปตกใจเลยโยมถวายมาม่าแต่ว่าการถวายมาม่าอย่าลืมปิ่นโตนะโยม โยมจะมาลวกใส่มือมันได้ อันนี้ไม่ใช่อาตมามาถวายอาตมานะพูดถึงว่านะครับ ดังนั้น การที่เราทำไว้เนี่ยทุกอย่าง พระพุทธเจ้าบอกว่าการทำสิ่งใด ยาทิสังและเตพีชัง ตาทิสังและเตพลังกัลยาณกาลีกัลยาณัง ปาปกาลีจะปาปกัง บุคคลจะหว่านพืชเช่นไร ย่อมได้รับผลเช่นนั้นครับ ฉะนั้นเราทำคุณงามความดีผลเหล่านี้เนี่ย มันจึงจะ นำพาให้เราได้ถึงพระนิพพาน เป้าหมายของพุทธศาสนาเนี่ย ไม่ใช่ให้เราไปสวรรค์ ไม่ให้เราไปสวรรค์แต่เราน่ะอยากไป เพราะว่ามันแข็งก็ว่ามันเท่ นางฟ้าก็โห สุดยอดนะ เสียดายอาตมาก็ไม่ได้ไปก็ไม่อยากไป สุดยอดเลยดังนั้นเรามาแล้วก็จะได้บูชาสักการะโน้ทางโน้นนะ